มีข่าวเรื่องของตัว รัสเซียนะครับพามาดูที่รัสเซีย มีการแสดง ท่าทีของรัสเซียนะว่าเฮ้ย คาดหวังแล้วกัน คาดหวังว่ากลุ่ม BRICS ของเราเนี่ยนะกลุ่ม BRICS ของเรา <laughs> 5 ชาติเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ แล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงกับ currency นะ this year นะครับน่าจะมี currency ใหม่ภายในปีนี้เลยนะฮะกลุ่ม BRICS เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น currency อะไรผมยังไม่รู้นะฮะหลายคนบอกว่าเป็นหยวนหรือเปล่า ก็มีสิทธิ์นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นสกุลเงินใหม่เลยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องนั่งคิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นคล้ายๆทำแบบยูโรอะไรเงี้ยนะฮะแต่นี่เป็นกลุ่ม BRICS ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า BRICS เนี่ยมี 5 ประเทศอยู่ก็จริงนะแต่ว่าตอนนี้มันก็มีการอีก 19 ประเทศที่ขอจะมาเข้าร่วมนะฮะอีก 5 ชาติอาหรับอีกนะฮะก็น่าสนใจแล้วกันเนี่ย 19 ประเทศ รวมถึงพวกซาอุก็จะเข้ามาด้วยนะฮะซึ่งลองคิดดูดิว่าถ้าซื้อน้ำมันด้วยไอ้สกุลเงิน BRICS เนี่ยมันจะทำให้การใช้งานดอลลาร์ด้อยลงไปขนาดไหนนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องซื้อขายตลอดเวลา แล้วถ้าสกุลเงินอะไรก็ตามที่ถูกยอมรับด้วยซาอุเนี่ยมันก็เหมือนซาอุนี่เป็นแกนนำโอเปกอยู่แล้วนะก็เหมือนก็ต้องยอมรับไปทั้งหมดนะฮะ น่าสนใจนะครับว่า อเมริกาจะทำยังไงกับแผนนี้นะครับ เริ่มมีการ โดนแบ่งส่วนแบ่งตลาดไปบ้างแล้วนะฮะ ดูต่อไปแล้วกัน